ระหว่างที่ จัดการ ช่วงล่างรถบกแวบมาดูพี่ชาติ maintenance โช๊คนะครับ อันนี้กี่กิโลครับโช๊คตัวนี้พี่ชาติ
โอ้น่าจะวิ่งไปเป็นเกือบแสนโลแล้วน้ำมันดำหมดแล้ว
น้ำมันดำนะครับ
ครับ
อีกทีน้ำมันโช๊คนี่เราควรคุยกันที่กี่กิโลเปลี่ยนครับพี่ชาติ
ก็อย่างน้อยถ้าระยะหวังผลจริงๆสัก60,000โลกำลังดีครับ
60,000 โลกำลังดี
ครับกำลังดีครับผม
กำลังเกินเท่าไหร่ดีครับ
กำลังเกินเลย
ให้มันเกินอ่ะ
เกินก็ไม่ควรเกินตั้งแสนโลนี่ถือว่าเสื่อมสภาพหมดละ
สมมติ
บางคนวิ่งถึงแสนโลอะไรลืมเปลี่ยน ไม่คิดว่าจะต้องเปลี่ยนน้ำมันไงครับบางคนไม่รู้
ครับผม แสนโลกับ ระยะน้อย เช่น ใช้ไม่กี่เดือนแสนโลก็ควรเปลี่ยนไหม
ก็ควรเปลี่ยนนะเรานับจาก
นับกมนับระยะการใช้รับไมล์ไปนะครับไม่ได้นับว่าโอ้โห
การ ระยะการใช้งานครับผม อ่าไม่
เพิ่งปีนึงเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไม่ได้นับปีฮะ นับจากระยะทางที่ใช้
นั้นของบกก็ใกล้แล้วนะครับเพราะตอนนี้ตั้งแต่ที่พี่ชาติทำให้ผมวันนั้นวันนี้ 80,000ละ
ฮะ ใกล้ละ ครับ อ่าฮะเนี่ยเทน้ำมันมาน้ำมันดำปีเลยครับ
ไหนดูนะ โอ้น้ำมันดำ
น้ำมันมันหมดสภาพแล้ว
ทำไมมันถึงดำครับพี่ชาติ
ตัวนี้มันก็เหมือนกับกระบอกสูบรถยนต์นะครับ
ครับ
เหมือนเสื้อสูบอะฮะ มันก็มีการขึ้นลงเสียดสีอยู่ตลอดเวลา ฮะแล้วก็น้ำมันเนี่ยมันก็มีการสูบฉีดอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพียงแต่มันไม่มีระบบเผาไหม้เท่านั้นเอง
แล้วจะรู้ได้ไงว่า โช๊คมันเริ่มที่จะไม่ดี
feeling มันโช๊คมันจะเริ่มย้วยละมันจะเริ่มโคลงเพราะน้ำมันมันไม่มีความหนืดละ
ครับอ๋อ
อ่า อันนี้ก็ ควรจะเปลี่ยนได้แล้วถ้าเกิดโช๊คมันที่ประสิทธิภาพมันไม่เหมือนกับตอนแรกที่เราทำไปนะครับ
ครับผมครับครับ
เริ่มมีความเสื่อม อ่า
ก็สรุปพี่ชาติบอกว่าประมาณ 60,000 นะครับ 60,000
ครับ 60,000เวลาเปลี่ยนน้ำมันทีนะระยะ60,000โลนี่ก็ควรจะเปลี่ยนชุดซ่อมนี่ด้วยนะครับ ชุดซ่อมมันก็จะมีมาอุปกรณ์มาให้อะไรที่มัน
อ๋ออันนี้คือตรงรุ่นของ Iron Man
ตรงรุ่นเลยครับ
Iron Man นี่คือถ้าเป็นรุ่นเขาเรียกอะไรกระบอกดำตัวเนี้ย
ตัวนี้เป็นโฟมเซลโปร
มันสามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ใช่
แล้วถ้ากระบอกขาวครับ
ก็บอกเขาเปลี่ยนไม่ได้เลยครับ
เอาเลื่อยผ่าได้ไหม
ใช่ผ่าก็ไม่แนะนำครับไม่คุ้มมันใช้ได้แป๊บเดียวแหละเพราะมันไม่มีพวกชุดซีลพวกนี้เปลี่ยนนะฮะ
หมอไม่แนะนำ อ๋อ
ส่วนใหญ่ที่ผมเคยเห็นเขาเอาไปซ่อมก็แค่ เปิดหรือเจาะเปลี่ยนน้ำมันแค่นั้นเอง แต่มันไม่มีชุดซ่อมชุดซีลตัวนี้ฮะถ้าเกิดเราไป
ครับ ครับ
modify กึงซีลกึงอะไรใส่ผมก็เกรงว่ามันจะไม่คุ้มไง
ครับผมครับ
ใช้ได้ไม่นาน
ครับจากพี่ได้คุยกับพี่ชาตินะครับพี่ชาติท่านนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันโช๊คให้บกไปล่าสุดนี่เองนะครับ
ครับ
ที่ระยะ เมื่อ 60,000 ไม่ใช่ที่ 80,000 นะครับ 80,000 กม.ที่แล้วก็ใกล้เวลาที่ต้องเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ จะสังเกตนะครับน้ำมันโช๊คอะไรต่างๆนี่ครับก็ต้องมีการดูแลถ้าดำแล้วก็หมดประสิทธิภาพเหมือนของเหลวทุกชนิดนะครับไม่มีคำว่า lifetime นะฮะไม่มีคำว่า lifetime ของ Iron Man นี่สามารถที่จะถอด maintenance ได้ในชุดกระบอกดำนะครับ เราจะเรียกว่าโฟมเซลโปรพี่ชาติผมก็จะถามแหลกถามนู่นถามนี่อันนี้มาทำอะไรครับ
คันนี้ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนชุดซ่อม
เปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ
ลูกค้าบอกใช้มานานใช้โหดใช้หนักลูกค้าบอกว่ามันเริ่มนิ่มเกินไปละ
นิ่มเกินไปเกิดจากอะไรครับนิ่มไม่ดีเหรอฮะ
นิ่มเกินไป มันนิ่มจนย้วยมั้งฮะแกบอกนิ่มจนย้วยไป
อ๋อนิ่มจนย้วย พี่ชาติสันนิษฐานว่า
ดูจากสภาพแล้วแกน่าจะแบบใช้หนักมาก
กับ
หูก็เบี้ยวเลยครับถ้ามันโช๊คธรรมดานี่หูคงบี้ขาดไปแล้ว
หู
นะฮะ หูเสียรูปไปเลยอะ แล้ว
ถ้าหูเสียรูปนี่คือคูด
คงกระแทกพื้นฮะดู
ใช่ไหม กระแทกพื้น
เขาส่งมาคู่หนึ่ง
เห็นบอกมาจากสปป.ลาว
ใช่ตัวนี้ส่งมาจากลาวเนี่ยดูจากใช้กระแทกแบบโหดเนี่ยแหว่งไปแถบนึง
อ๋ออันนี้น่าจะ
หูบี้เลย
ครับ
นี่ถ้าเป็นโช๊คธรรมดาก็พังไปแล้ว
กระแทกครูดออฟโรด
ครับ
<laughs> ทำไมครับ ironman มันดีกว่าตรงไหนมันเชื่อมมาดี
เจอตัวนี้มันเชื่อมมาดีแล้วเหล็กมันแข็งแรงหนา นี่กระแทกจนบี้แล้วยังไม่หักอ่ะไม่ฉีก
เนี่ยดูดิที่รอยเหล็ก
นี่รอยเบียดรอยกระแทก
บุบเข้าไปเลยเนี่ย
รอยเบียดจนกระบอกแหว่งเลยแต่ไม่ทะลุฮะ ใช้งานหนักมากคันนี้
โอเคเดี๋ยว
ลูกค้าเลยส่งมาจากสปป.ลาวมาช่วย
ส่งมา
รีวิวให้หน่อย
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวขอดูสภาพน้ำมันโช๊คคันอันนี้หน่อยนะครับ ผมเองก็เพิ่งทำไป แป๊บๆก็ 80,000 โช๊คอันนี้เป็นแบบ twin tube นะครับน้ำมันล้วนนะครับน้ำมันล้วน นี่สามารถที่จะเปิด ซ่อมบำรุงได้ อ๋อเปิดตรงนี้ถ้าเปิดตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนชุดซ่อมเลยใช่ไหมครับหมายถึงว่าพวกซีล
เปลี่ยนชุดซ่อมเลยครับอันนี้
O-ring อะไรพวกนี้
นานมากแล้วชุดซ่อมน่าจะหมดสภาพแล้ว
อ๋อแล้วถ้าเปลี่ยนแล้วประหยัดใช้แบบของเดิมเข้าไปอีกไม่คุ้ม
ครับ
อย่าไปใช้เลยใช่ไหม
ไม่ใช้ใช้ของใหม่ดีกว่าครับนี่เบิกชุดซ่อมมาแล้วครับอันนี้
<laughs> นี่เบิกชุดซ่อมนะครับ
เนี่ยเบิกชุดซ่อมมาละ
ไหนๆก็เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนให้ครบถ้วนนะครับ
ใช่
แล้วถ้าทำให้มันแข็งขึ้นได้ไหมพี่ชาติ
ได้ครับ
ทำไงอ่ะ
ก็ต้องเรียงชิมวาล์วใหม่เปลี่ยนรู
อ๋อ
ปิดเปิดน้ำมันใหม่
ครับ
เพื่อจะให้มันตึงขึ้น
ตึงนี่หมายความว่าลงนุ่มขึ้นแข็ง
แล้วแต่ว่าเราอยากได้จะลงนุ่มหรือขึ้น ขึ้นตึงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะเราสามารถเลือกได้
อันนี้ก็เป็นมาตรฐานเดียวกับรถของบก.รีโวบก.
มาตรฐานเดียวกันครับมาตรฐานเดียวกัน
ก็คือเพราะฉะนั้นเวลาทำอย่างนี้ถ้าลูกค้าไม่ได้บอกอะไรมาก็เหมือนเดิมเรียงชิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ใช่ครับเพียงแต่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฉย
ครับ อันนี้เป็นแบบน้ำมันล้วนใช่ไหมพี่ชาติไม่มีแก๊ส
ๆใช่ครับ ไม่มีแก๊สฮะ
มีแก๊สกับไม่น้ำมันล้วน
มันก็จะดีคนละแบบถ้ามีแก๊สเนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับรถเบาๆ ถ้ารถหนักๆนี่ก็จะเหมาะสำหรับ น้ำมัน
อ๋อ
จะดึงยากนิดนึงเพราะมันใช้มานานมากหนึ่ง
ครับ อ๋อเพิ่งรู้ว่าถ้ารถหนักๆน้ำมันล้วนก็โอเคกว่านะครับ
จะดีกว่า ครับ
ถ้าเป็นแก๊สนี่ส่วนใหญ่จะต้องมี sub tank ไหมพี่ชาติ
ไม่จำเป็นนะ
อ๋อ
ฮะ
เฮ้ยผมเห็น IRONMAN ออกโช๊คตัวใหม่ด้วย
ก็เป็นอันนั้นเป็น mono เป็น mono ก็จะเป็นแก๊สผสมนะฮะนะ
อ่า อ๋อครับครับ
ฮะ ก็จะเหมาะสำหรับรถเบาๆอะตัวนั้น
อืมอืม
พอรถเบาก็จะใช้อย่างนั้นดีกว่า
ถ้ามีแก๊สก็ต้องดูแลแก๊สด้วย
ใช่ครับ
เทละเทละเทละ อันนี้ถือว่าดำปียัง
ยังไม่ถึงกับดำปี
ยังไม่ถึงกับดำปีนะครับ
อ่า
โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ จัดการใส่น้ำมันการเอาออกอีกต้นหนึ่ง
ตัวนี้วาล์วมีปัญหาอยู่ ได้
วาล์วมีปัญหาคืออะไรครับ
ใช่ครับตัวนี้มันจะเด้งผิดปกติ
ก็เท่ากับว่าสองข้างนี้ balance ไม่เท่ากันแน่นอน
ไม่เท่ากันครับ
ถ้า balance ไม่เท่ากันนี้ก็พูดง่ายๆเลยครับ feeling ในการขับอาจจะ ไม่โอเคเลยครับทั้งซ้ายทั้งขวา
ตัวนี้มีปัญหาต้นหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวต้องเปิดมาดู
อันไหนวาล์วอะไรอยู่ไหนครับ
อยู่ในลูกสูบนี่แหละครับอยู่ข้างในเนี้ย
อ๋อนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับวาล์วมันจะอยู่ด้านในเนี้ย
อ๋อฮะฮะ
มีสองชั้นชั้นบนกับชั้นล่าง
ครับที่เขาเรียกชิมวาล์วอะไรพวกนี้อ๋อ
ใช่ครับมันจะอยู่ข้างในลูกสูบ
ครับ
อันนี้น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคันนี้
อ๋อข้างในก็จะมีเขาเรียกอะไรกระบอก
ใช่ครับนี่คือกระบอกสูบ
ไอ้ foam cell อยู่ไหนพี่ชาติ
มันเป็นพันโฟมเซลล์เนี่ย
ผนังตรงนี้ อ๋อ
อันนี้เป็นอะไร
โอ้นี่ดำดำมากกว่านั้นนะ
โฟม อันนี้เสียหายเยอะ
ทำไมมันสองข้างดำไม่เท่ากันพี่ชาติ
ใช่คันข้างนี้มันมีปัญหาอะไรน่าจะเป็นแบบ อะไรสักอย่างครับแล้วดูผนังลูกกระบอกสูบมัน
อืม
เป็นไอ้นั่นหมดเลยฮะ
ครับ
เป็นตะกันเต็มกระบอกเลย